มีคอมเมนต์เข้ามาถามหาฝาเคสยาดมแบบนี้นะคะ ที่ป้าถักไปนะ คือเคสยาดมเนี่ยป้าถัก ลายกระต่ายนะคะ อันนี้คือหูกระต่ายนะ แต่ว่าพอพอถักเสร็จออกมานะป้าถักเป็นตัวนี้ไง อันนี้ป้าถักเป็นแบบ แต่ตอนทำคลิปป้าทำถักตัวนี้นะคะ ถักออกมาเป็นน้องหมีเนยนะ แล้วทีนี้ฝาเนี่ยป้าเอามาจากอันนี้นะคะ ก็คือตอนแรกที่ทำเคสยาดมแบบง่ายๆ แบบนี้แบบไม่มีเพิ่มแบบถักตรงๆขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็น pattern นี้ เนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้คือ pattern ของอันนี้นะคะ เสร็จแล้วพอมาทำตัวกระต่ายใช่ไหม ป้าก็เลยเอาน้องหมีเนยที่ทำแบบตรงๆเนี่ยมาถักต่อนะคะ ก็เลยได้มาเป็นน้องหมีเนยแบบอ้วนๆเนี่ย แล้วป้าก็เอาฝาน้องหมีเนยนั่นแหละ ฝาอันเก่านั่นแหละมาปิดนะคะ ทีนี้ ส่วนฝาที่เป็นที่เป็นของ ที่ควรจะเป็นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นฝาแบบนี้นะคะ แล้วป้าลองถักดูป้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไม่ใหญ่ไปเหรอ ก็ลองก็เลยลองมาถักดูนะคะ ก็จะได้มาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเนี่ยนะคะ แต่ว่าตาม pattern นี้นะ ถ้าถักตาม pattern นี้ตัว ตัวกระต่ายก็จะอ้วนกว่าของป้านะ คือป้าน่ะเอา เอาแบบผอมมาดัดแปลงไง เอาแดดเอาแบบผอมมาดัดแปลง แต่ว่าหา pattern มาให้ถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้ ฝาที่ เข้ากับ pattern อันนี้นะคะ ก็คือฝาแบบนี้นะ ถัก เจ็ด เอ็กซ์ ลงในห่วงแล้วก็แถวที่สองถักเหมือนถักเหมือนตอนขึ้นต้นก้นเลยนะคะ เนี่ยถักเหมือนตอนทำก้นยาดม ตอนที่เราถักตัวเนี้ยขึ้นมาจากก้นเลย ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด วี เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ วี สาม เอ็กซ์ วี สังเกตว่ามันเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ถักมาจนถึงแถวที่หก แถวที่หกคือมันจะได้สี่สิบสองหลัก แล้วก็เริ่มถักเส้นหลังก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ถักเส้นหลังเสร็จแล้วก็เนี่ยถักเส้นหลังหนึ่งรอบมันก็จะเหลือเส้นหน้าเป็นแบบนี้ วิธีถักเส้นหลังก็คือถัก ถักแบบนี้นะคะ ป้าเอา pattern มาให้แล้วป้าก็อธิบายมันง่ายไง ไม่ต้องมาดูตามถักทีละหลักมันช้านะคะ นี่ ถักเส้นหลังเราถักแบบนี้นะคะ ถักไปหนึ่งรอบ ถักเส้นหลังไปหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบเสร็จเราก็ถัก X ไปอีกสามรอบนะคะ พอเสร็จ X สามรอบเสร็จก็ถักรอหอ หรือถักดึง C นั่นแหละ C ไปเรื่อยๆ C เก็บงานไปอีกหนึ่งรอบนะคะ สมมุติว่าถักเสร็จหมดแล้วนะ วิธีดึง C ก็ ก็ถักแบบนี้ ถักแล้วก็ C ผ่าน ถักแล้วก็ C ผ่านแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆรอบสุดท้ายนะคะ นี่ถักแล้วก็ C ผ่านแบบนี้นะ ก็คือแถวที่เจ็ดพอถักเส้นหลังแบบนี้เสร็จแล้วก็ถัก X ไปสามแถว แปด เก้า สิบเนี่ยถักเป็น X แล้วก็แถวสุดท้ายถักเป็น C รอบ แล้วพอได้เป็นตัว ฝา พอได้เป็นตัวฝาแบบนี้มาแล้วก็เอามาเย็บติดนะคะ ยืมหัวของอันนี้มาก่อน นี่ แล้วก็มาเย็บติดด้านหลังนะคะ เห็นไหมขวดของป้ามันจะใหญ่กว่าเขานะ เนี่ยมันจะใหญ่กว่าเขาป้าก็เลยถักไม่เหมือนตามแพทเทิร์นนะคะ ป้าเพิ่มขนาดเอา นี่นะคะ เราก็เย็บสอยสอยจากตรงเนี้ย สอยติดไป สี่ห้า สี่ห้าหลัก หกเจ็ดหลักแล้วแต่เรานะคะ เนี่ย ห้าถึงสิบหลัก แล้วแต่เราเลย ถักฝาติด ฝาอันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้เยอะเลยนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นติดจนหุ้มลงมานี่แหละ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ส่วนตัวของหมีเนยที่มีระบายตรงนี้นะคะ ก็คือมาถักเพิ่มก็คือเอาฝา ของฝาอันนี้แหละ แล้วก็มาถักเพิ่มรอบนึงให้มันปิดตรงที่ป้าบอกว่ามันยาวกว่าชาวบ้านเขา มันไม่ปิดไม่มิดเนี่ย ป้าก็เลยมาถักระบายปิดเอานะคะ วิธีถักระบายก็ง่ายๆ นี่นะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมา โซ่สองหรือโซ่สามก็ได้นะ ถ้า ชอบระบายดอกใหญ่ๆก็โซ่สามได้ แล้วก็ทำ F ไป สอง F นะคะ แล้วก็สองโซ่ เว้นหลักหนึ่งลงหลักถัดไปค่ะ นี่ก็จะได้หนึ่งระบายแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ไปสองหรือสามโซ่อ่ะขึ้นสองโซ่ก็พอแล้วก็ลงหลักเดิมทำเป็น F สอง F นะคะ สอง F สอง F เสร็จแล้วก็สองโซ่ แล้วก็เว้นหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ นี่ก็จะได้ระบายแบบนี้นะคะนี่ ถ้าอยากเอา ถ้าอยากเอาเอ่อเล็กๆก็ใช้เข็มเบอร์สามนะคะใช้เข็มเล็กๆเวลาถักออกมาก็จะได้หลักเล็กๆนะ ใช้เข็มใหญ่ถักออกมาก็จะได้หลักใหญ่ป้าใช้เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะแต่ตอนถักอันนี้ป้าใช้น่าจะเป็นเบอร์สามทับศูนย์เนี่ยมันจะเล็กกว่ากันนิดนึง แล้วก็โซ่สองเว้นหลักหนึ่งลงหลักถัดไปเนี่ยทำแบบนี้นะคะก็จะได้ระบายแบบนี้พอมาปิด พอมาปิดเนี่ยมันก็จะปิดรูพอดี เนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ใส่ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่เขาจะมี เขาจะมีรอยแบบนี้เขาจะมีช่วงห่างคือขวดไม่เท่ากับชาวบ้านเขาพอทำระบายปิดก็จะปิดมิดแบบนี้นะคะส่วนดอกไม้บอกไปแล้วนะวิธีทำดอกไม้นะคะ ป้าพาถักไปแล้ว แล้วก็หูหูน้องกระต่ายก็ตามนี้นะคะหูน้องกระต่ายตามนี้ ดอกไม้เอามาติดประดับโบ <laughs> ต้องบอกให้ครบทุกอย่างเดี๋ยวมีคนถามอีก <laughs> ถามแล้ว เวลามีคำถามเข้ามาแล้วมันคาใจไงเนี่ยอันนี้ของลูกป้าที่แบบ พอเห็นป้าใส่ระบายอันนี้ปั๊บเนี่ยเอ้าทำไมของเขาไม่มีระบายก็เลยได้ไปถักระบายใส่ให้เนี่ยนะคะ จริงๆมันปิดมิดอยู่แล้ว ก็เลยถักระบายใส่ให้อีกก็น่ารักไปอีกแบบนะทีนี้ ตัวโบ โบติดหูกระต่าย <coughs> ทำเป็นห่วงเหมือนเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ทำ F ลงไปในห่วง สามเอฟ ค่ะ หนึ่ง F สอง F สาม F ถ้าอยากได้ โบพองๆกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ แล้วก็สามโซ่แล้วก็แทงลงไปที่ห่วง ดึงรอหอขึ้นมาแบบนี้คือได้ได้โบข้างหนึ่งแล้วนะคะ นี่แล้วก็ขึ้นโซ่สามไปทำโบอีกข้างหนึ่งนะคะขึ้นโซ่สามลง F ไป สามเอฟ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สามแล้วก็จบด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็แทงลงไปที่ รูเหมือนเดิมดึงรอหอขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ให้แน่นๆนี่ก็จะได้เป็นโบแบบนี้นะคะ นี่ตัดไหมแล้วก็ไปเย็บติดได้เลยค่ะ ของป้าใช้ปืนกาวติดนะพวกโบพวกดอกไม้มันเป็นชิ้นเล็กๆไงเวลาเย็บมันเสียเวลาป้าก็เลยใช้ปืนกาวยิงๆเลยนะคะนี่ก็จะได้โบแล้วนะคะ มาติด แบบนี้นะคะนี่ก็จะได้ทั้งหูโบหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะแต่อย่าเอาขนาดของป้าไปเป็นตัวมาตรฐานนะเพราะว่าขวดป้าไม่เท่าชาวบ้านเขานะถ้าถักตามแพทเทิร์นนี้นะคะจะได้แก้มที่อ้วนกว่าของป้าเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็สั้นกว่านะไม่ได้สูงแบบนี้นะจะได้สั้นๆเท่าขวดยาดมหงไทยนะคะน่าจะเท่านั้นประมาณนี้ค่ะ เผื่อใครแคป